Pajjaṃ ārādhanaṃ karoma.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho sāvatthiyaṃ vāsino manussā sakkakāmino honatu. Sādhavo ดูราสัปปุริสะตังหลาย Idaṃ sutaṃ อันว่าสูตรอันนี้จื้อว่านิพพานสูตร อันมหาอานันทาเถระเจ้าได้สดับฮับฟังมา จากอาคามุนาทวารพระอุบแก้วแห่งตน อันแผ้วสัพพัญญูแล้วก็มาสำแดงแก่มหากัสสปะเถรเจ้า เมื่อเข้ามาผสุมจุมนุมเมื่อสังคายนาธรรมวันนั้นนาว่า Bhante ข้าแต่มหากัสสปะเถรเจ้า อันว่าพระปิ่นเกล้าโพธิญาณ เมื่อยังทรมานอยู่ป่าเจตวันนาโพธิ์ ปัณณาสัตสีโม ในตี้อยู่ท่ามกลางสงฆ์ว่าดังนี้ Sīlaṃ นามากตาพังสีรังนามาคะรังอาคิตังเมตตากรุณามุทิตาอุเปกขานามากตาพันติ ภิกขเวโดราภิกขุตั้งหลายปุญญังนามาจือว่าบุญตั้งหลายปันทิเตนะอันผู้มีพยาหาเปิง กระตามาแต่แลสีลังอาอันวาศีลนี้มีพยาเปิงอาหักษาหือมันกุงอาแต่แลอันว่าเมตตากรุณา มุทิตาอุเปกขาผู้มีพยาเปิงจำเริญภาวนาแต่แลภิกขเวโดราภิกขุตั้งหลายเหตุดังหรือพระตถาคตา กล่าวว่าหือตานฮักษาศีลและภาวนาอันจะเหีย โดยมีแต่แรสัตตานามา ชื่อว่าสัตว์ตั้งหลายในโลกย่อมมีประโยชน์แผ่ปวนนาสนาตั้งมวล ตีมาบังเกิดเอากำเนิดในสงสารบ่สุขสำราญมันเตียงหูความเหี่ยงไปมาย่อมมีความ ชราเฒ่าแก่และตายไปประการหนึ่งไผบ่อาจกฎหมายหูใดยังปีเดือนวันนายามตายเต่าอีแต่องค์พระมุนี ในสัมมาสัมพุทธเจ้าและอริยสงฆ์โคนาเงาอรหันตาเหนานิผู้มี พญาจงพิจารณาหือที่หูหือหูแจ้งตีเป็นนาแก่นสานาคือหือสาละเข้าของอาใจเตตันเปือ ตานามัชเฉลธรรมกรรมทนีอันจักได้เป็นตีอยู่อุปติอุปธรรมาเป็นปาปัฏฐยัง คือเขาห่อเป็นสาเบียงอาต่อตั้งไปยาปงควายหาปัจจัยตั้งสี่มือแม่นตีกองธรรม อย่าโลภอามานำเอามาจกใจอย่าฆ่าสัตว์นาตัดชีวิตง่ายเมื่อตูนตาน ก็ฮือตกแต่งอาดีงามผานีตามจารีตกองธรรมานั่นเธอประการหนึ่งฮือเอาแก้วเจ้า ทั้งสามาเป็นตีเปิงอาบทรำเปิงอาว่าพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถดังนี้ไปใจใจ ภิกขเวดูราภิกขุตั้งหลายปุคคลาผู้ใดมีศีลห้าศีลแปดศีล10ฮักษาภาวนา ไปใจใจก็จักมีอานิสงส์ได้หาภากานาดังภาชินามานาหากเทศนาไว้ว่าสุขังสุปฏิ สุขังอาปาติพุทธังอาตินาปาปะกังสุปินังปัสสติมานุสานังปิโยโหติ อมานุสานัง ปิโย โหติ เตวตา รัง ขันติ นาสัง อัง อาคีวา วิสวามาติ ตุวานาตัง จิตตัง สมาธิยาติ มุขวัณโณ วิปา สีดาติ อนามูระ เอการังกะโรติ อุตตริ อปติวินาชันโต พราม โลกุมาโคโหติ อนัตถกถา อันนี้อานิสงส์ที่จะไขว่าบุคคลผู้ใด เอาเมตตาเป็นตี้เปิง จำเริญธรรมจุคืนวันบ่ขาด ยามหลับก็หากเป็นนาสุขเหลือหลาย ตื่นขึ้นมา ก็สบายจมจื่น บ่ฝันนาลายหื้อตื่นตกใจ แม่นไปตางใดก็มีคนหุมฮักไก่ฝูง ปีศาจน้อยใหญ่ ปิยาแปงเตวดาแฝงวงแวดเฝ้าว่าพยาพิษและหอกดามานั้นเล่าบ่คา หื้อตายจิตนาใจมุ่งหมายเป็นสมาธิได้เร็วด่วนนา ใบหน้างะใบนางามาและมาล้วนนาปองผิวใสสติบ่หลงไหลเมื่อกระทำกาลามรภานาอันสมปานาบ่อานาถึงมาคาภาลาผลย่อมมีจันพรหม เป็นตีบังเกิดอันนี้เป็นอานิสงส์ล้ำเลิศแห่งเมตตาเอกทาสา รวมมา 11 ข้อกล่าวว่าด้วยอันย่อปอเข้าใจอันนี้แล ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย ปุคคละหญิงชายผู้มีผญา ปรารถนาใคร่ถึงสุขอันมีในเมืองคนและเมืองฟ้า ถ้ามาฟังกำนา ถึงคือเนรปาน หื้อปากั๋นประกอบด้วยธรรมห้าประก๋าน คือหื้อมีศรัทธา หานาเป๋นนาเก๊าจื้ออาศัยในคุณาแก้วเจ้าสามประก๋าน หื้อมีศีลห้าศีลแปดต๋ามทำนอง สุตะ หื้อสดับมาฟังกำสอนของนักปราชญ์เจ้า อย่าได้ขาดต๋ามดังพระพุทธเจ้า หากเตสนาว่ามูลแห่งศีลนั้นมีห้าประก๋าน คือหิริ มีความละอายต่อบาป โอตตัปปะ มีใจ๋สะดุ้งขยาดเกรงกั๋วยังกรรมมามืดมัว อันนาเป๋นบาปมาขันติ หื้อมีกำโอนาต่อกำระหยาบและผรุสวาจาโอต่อสัตว์นานา ตี้มาสมาต่อมาไหลอันนาหนึ่ง หื้อมีเมตตาใฝ่รักปิงแปง กรุณานั้นหื้อมีใจ๋ฮักแฝงต่อสัตว์ตี้ได้ทรมานลำบากป่อยสัตว์ หื้อป๊นจากตางตุ๊กข์ ขัง โหตุ ปุณณา ยังสัตว์ตังหลายน้อยใหญ่ หื้อแป๋งใจ๋ใฝ่จมบาน ผู้ใดมีธรรมห้าประก๋าน ศีลก็จักมีรากฐานะมั่นเตี้ยง บ่บิดเบี่ยงเพี้ยนไหว ผู้นั้นก็จักมีศีลใสอยู่กับต๋นนั้นแล ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย ปุคคละผู้บ่ฮู้ลักษณะแห่งก๋านตานะ ฮักษาศีลและภาวนา หันนาเปิ้นตานก็นำมาตานไป บ่ขาด ลางเตื้อก็บ่อาจได้เถิงสุขแต๊ดีหลี เป๋นดังมหาเศรษฐีผัวเมียมีเข้าของ 18 โกฏิ นำมาเป๋น จุกมังมูลนา มีเต้าว่าได้กระตำกรรมบ่ดี เมื่อยามหนุ่มมานางผู้เป๋นเมียนั้นนา มีใจ๋ขุ่นโดยราคะตัณหาได้กระตำกาเมสุมิจฉาจารากามาจายคนอื่นนา ส่วนผู้เป๋นผัวนั้นก็มีใจ๋บ่จื้นตางธรรมได้โลภอำ เอาว่าฝอยเงินคำมากับคนอื่นตี้ก๊าขายกามาต๋นมาอันนึ่งได้ยาขานาเมตตาขานกเกี้ยวน้อย เอาว่าเหลือนานกน้อยมาผสมมายากั๋นว่าสองอาขาก็ได้มรณะ ก็ได้เสวยวิบากกรรมเป๋นเปตวิสัยอาศัยอยู่ป่าจ๊าบ่มีเสื้อผ้าโภชนาอาหารอันใดจักนุ่งใบและบริโภคได้เต้าว่ามีลูกสองญิงไว้สืบแต่นาเฮือนา เถิงคำมาลาเจียนามาหลอดสองป้อแม่อันเป๋นเปตก็มาบอกหื้อลูกฮักตังสอง อันนาต๋นได้ทะลงยังวิบาก ว่าขอหื้อสองธิดาได้หื้อตานอุทิศฝากบุญมาหาปอง มาหาของเตอ เมื่อนั้นนาเขาตังสองปี้น้องก็มาจกจ่ายเข้าของเป๋นตานไปใจ๋ๆ ก็ยังว่าบ่ได้ฮับส่วนบุญนาตาน กุมารีสองปี้น้องก็ปากั๋นไปไหว้พระพุทธเจ้า ก็ถามยังวิบากกรรมแห่งป้อแม่เจ้าตังสองตี้นั้น พระพุทธเจ้าว่าต๋นนาเป๋นสัพพัญญูฮู้แจ้ง ตระหนักของอตีตจานาก็เตสนายังวิบากแห่งเศรษฐีหื้อแก่กุมารีตังสองว่าหื้อไปหาผู้จบมาฉลาดนาทองแต่มาเขียนยังธรรมนิพพานสูตรเป๋นตานแล้ว อุทิศบุญสารไปหาป้อแม่ก็จักป๊นจากตุ๊กข์แห่อันเป๋นเปตวิสัยจะแลนา ปุณณทิวสา ปุณณาทิวเสตุ เมื่อบรรลุนามารอด นางตังสองก็ได้ประกอบมหาวัตถุปัจจัยไตยตานพร้อมกับธรรมนิพพานสูตรแล้วอุทิศส่วนนาบุญไปหายังปิตามารดาผู้อันนาเป๋นนาเปรตก็ได้หลัวนาป๊นจากเขตอบาย ก็ได้กลับก๋ายไปเกิดตี้ในห้องฟ้าเลิศเมืองสวรรค์ก็มีอั้นแลนา เตสนาวสาเน สาธิกาธรรมเตสนา พหุโสตาปัตติภาราทินีปาปุนิงสุ ในเมื่อแล้วธรรมเตสนานิพพานสูตรนาดวงประเสริฐก็บังเกิดนาภาระแก่บริษัทนาตังสี่หมู่ ลางของก็ได้เถิงธรรมวิเศษมีพระเปรตว่าโสตา สกิทาคา อนาคา อรหันตา ต๋ามบุญสมภารแห่งต๋นอันได้กตาธิกามาแต่ก่อนก็มีวันนั้นแล นิฏฐิตัง กิริยา อันกล่าวยังธรรมจื้อว่านิพพานสูตรก็ได้บังคมสมเร็จเสร็จแล้วเต้านี้ก่อนแล